ท่านทั้งหลายครับ วันนี้จะ นำ พุทธภาษิตหรือว่าพุทธพจน์ ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น เป็นบางบท มาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อ เป็นข้อคิด หรือบางบทนั้นก็อาจจะ นำไปต่อยอด ในการ เขียน เรียงความแก้กระทู้ธรรมได้ พุทธภาษิตที่จะยกมา ในช่วงนี้ จะพูดถึงเรื่องที่ ล้ำเลิศหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดหรือล้ำเลิศที่สุด พระพุทธองค์ทรง แสดง ไว้สี่เรื่อง นะจริงๆสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมีมากมายในที่นี้ยกมา เปรียบเทียบกันสี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่อง ลาภ ที่ดีที่สุด เรื่องที่สองก็คือเรื่องทรัพย์ที่ดีที่สุด เรื่องที่สามก็คือเรื่อง ญาติ ที่ดีที่สุดและก็สุดท้ายก็คือเรื่องความสุขที่ ยอดเยี่ยมหรือว่าความสุขที่ดีที่สุด ทั้งสี่เรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธพจน์ เป็นพุทธภาษิตไว้ บทที่หนึ่ง ตรัสว่า อาโรคยะปรมาลาภา ลาภทั้งหลายมีความ ไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง บทนี้เราจะได้ยินได้ฟังกัน บ่อยครั้ง เราจะได้ยินได้ฟัง คำแปลก็อาจจะ แตกต่างจากนี้ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่เราได้ยินได้ฟังกันก็คือบาลีก็คืออาโลคยะ ปรมาลาภา ลาภทั้งหลายมีความ ไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง พุทธพจน์บทที่สอง สันตุถิปรมังทนัง ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง แสดงถึง เรื่องทรัพย์ที่ดีที่สุด นะพระพุทธองค์ทรงแสดงก็คือเรื่องของความสันโดษ บทที่สามวิสาสะปรมายาตี ญาติทั้งหลายมีความ คุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง แสดงถึงญาติที่ยอดเยี่ยมที่ดีเลิศที่สุดก็คือความ คุ้นเคยความสนิทสนม และสุดท้ายก็คือนิพพานังปรมังวัฒนนิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขที่ยอดเยี่ยม สุขที่ดีที่สุดก็คือพระนิพพาน นะซึ่งจะพูดไปตามลำดับ บทแรกวิอโรคยะปรมาลาภา ลาภทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นี่คือ พุทธพจน์ตามพระไตรปิฎกตามพระบาลี นะอโรคยะปรมาลาภา แต่บางทีเราได้ยินคำว่าอโรคยาปรมาลาภาซึ่ง อาจจะคลาดเคลื่อนจาก พระบาลี พระบาลีที่แท้จริงก็คืออโรคยะปรมาลาภา ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง หรือถือเอาใจความก็อย่างที่ ผู้รู้ท่านแปลความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เมื่อพูดถึงคำว่าลาภนั้น ลาภก็คือสิ่งที่ เราจะมักได้มาโดย ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะ บางทีเราพูดว่าขอให้มีโชคมีลาภนะมีลาภก็คือได้อะไรมาโดยไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน แต่ในความหมายโดยทั่วไป ลาภก็คือสมบัติ เป็นของที่เราได้อะไรต่างๆบางทีก็คือทรัพย์สินเงินทองต่างๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า บรรดาลาภทั้งหลายเนี่ย นะ ไม่มีอะไรที่จะดี ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐกว่า ความไม่มีโรค ความจริงลาภนั้นเป็นหนึ่งใน โลกธรรม8ประการ มีลาภ เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ เพราะฉะนั้น เรื่องลาภก็เป็น สิ่งในเป็นหนึ่งในอิทธารมณ์ที่ สี่อย่างที่เราทุกคนต้องการทุกคนปรารถนา เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้น ไม่สามารถที่จะหนีได้ แต่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระบาลีบทนี้เนี่ย ต้องการเตือนสติ ชาวโลก เตือนสติอะไร เตือนสติในการ มีความคิดความเห็นมีทัศนคติเกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทอง เราจะเห็นว่า คนหลายคนเนี่ย ใช้เวลาทั้งชีวิต หาเงินหาทอง หายศหาตำแหน่ง เพราะคิดว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมี ความสุขอย่างแท้จริง แต่หลายคนนั้น พอก้าวไปถึงจุดนั้น มีเงินมีทอง มียศมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนา กลายเป็นว่า สิ่งเหล่านั้นแทนที่จะให้ความสุขอำนวยความสุขอำนวยความสะดวกสบาย กลายเป็นว่า มาเพิ่มความวิตกกังวลเพิ่มความทุกข์ มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป นะ บางครั้ง หลายคน พอทุ่มเทไป สุขภาพร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนลืม ดูสุขภาพลืมดูแลสุขภาพร่างกายเสียไป หลายคน ประสบโรคภัยไข้เจ็บจนถึงแก่ชีวิต ในวัยที่ยังไม่ สมควรจะไป หลายคนไปอย่างน่าเสียดาย ชีวิตยังมีคุณค่าชีวิตยังมีประโยชน์ต่อ หากอยู่ มีโอกาสที่จะทำประโยชน์ได้อีกมากมาย แต่หลายคน บางครั้งอายุอย่างน้อยๆก็เสียชีวิตไป นั่นเพราะทุ่มเทกับการ ประกอบอาชีพการงานกับการ แสวงหามุ่งแสวงหาทรัพย์สินเงินทองยศตำแหน่งต่างๆ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่า พระพุทธองค์ให้ความสำคัญกับ ลาภที่ดีที่สุดเนี่ย ในบรรดาลาภทั้งหลายก็คือเรื่องของ ความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ท่านทั้งหลายลองนึกดูว่า เรามีเงินมีทอง มียศมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนา แต่ถ้าเรามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ ชีวิตมันก็หาความสุขไม่ได้ นะ แน่นอนนะเงินทองเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการเป็นสิ่งที่เราทุกคนปรารถนา ไม่มีเงินไม่มีทองก็อยู่ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันทำอย่างไรที่จะ ให้การหาเงินหาทองนั้นไม่ มาทำลายสุขภาพเรา นะ เพราะถ้า เราได้เงินได้ทองมา ได้อย่างหนึ่งมาแต่เสียอย่างหนึ่งไป อย่างหนึ่งนั้นคือสุขภาพร่างกายนั้น มันอาจจะไม่คุ้มกันก็ได้ นะกับสิ่งที่ได้มาและสิ่งที่เสียไป ได้เงินมาเสียชีวิตไป บางครั้งไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะ ทำให้เรานั้น ไม่ไปสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนสติ เพราะคนเรานั้นมีความเมาอย่างหนึ่งก็คือ อาโลคยมัทะก็คือเมา ในความไม่มีโรค บางคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นึกว่าตัวเองจะไม่เจ็บจะไม่ป่วย ขาดการดูแลสุขภาพ บางครั้งใช้ เวลาใช้อะไรต่อมีอะไรต่างๆนั้นประกอบอาชีพประกอบหน้าที่ประกอบการงาน การทำหน้าที่การทำงานเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง ให้ความพอเพียง ให้ความพอเหมาะพอควร นะ ที่เราพูดกัน แบบสายกลาง อย่าตึงจนเกินไปอย่าหย่อนจนเกินไป แม้แต่การใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงแสดงไว้ใน อาทิยสูตรเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองเราควรใช้อะไรบ้าง พุตตาโภคา นะ เลี้ยงตัวเอง พระตาพัจจา เลี้ยงคนที่ควรเลี้ยง เลี้ยงตัวเองเลี้ยงคนที่ควรเลี้ยงเป็นบิดามารดาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย วิตินาปทาสุเม ป้องกันอันตรายต่างๆอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย พวกโจรพวก โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆใช้เงินใช้ทอง นะครับจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองมารักษาสุขภาพร่างกาย และก็นอกเหนือจากนั้นก็คือการ ทำพลีนะทำพลีเช่นเสีย ภาษีบ้าง การต้อนรับแขกบ้างอะไรต้องมีอะไรต่างๆและท้ายที่สุดก็คือการ สร้างบารมีบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกับ ผู้ทรงศีล นะอันนี้คือหลักของการใช้ทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสบอกว่า หากทรัพย์สินเงินทองมันหมดไปเพราะสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่เสียอกเสียใจ เพราะได้ใช้ในสิ่งที่จำเป็น นั่นก็คือการดูแลสุขภาพของเรา นะ อย่าไปให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองจนลืมดูแลสุขภาพ มีคนพูดเป็นเชิงเสียดสีว่า เราซื้อบ้าน ราคาเป็นล้านเนี่ย ไม่เป็นไร ซื้อรถ ราคาเป็นแสน ไม่เป็นไร ซื้อโทรศัพท์ราคาเป็นหมื่น ไม่เป็นไร ซื้อเครื่อง ประดับซื้อเสื้อผ้าราคาเป็นพัน ไม่เป็นไร แต่ซื้อสุขภาพ ตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพราคาเป็นร้อยเป็นพันบอก แพงเกินไป ใช่ไหม เราก็บางครั้งก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันบอกแพงเกินไป มียามีวิตามิน มีใครมาแนะนำตรวจสุขภาพบอกแพง แพงเกินไป แต่วันหนึ่งนั้นพอเรามีโรคภัยไข้เจ็บจริงๆเราจะรู้เลยว่า สิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือสุขภาพของเรา เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ย ในช่วง วิกฤตการณ์โควิด -19 เนี่ย โดยเฉพาะในปีแรกเนี่ย ปี 2563 ซึ่ง โควิดระบาดใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่ออกมานั้นก็ โดยทั่วไปก็ได้รับผลกระทบได้รับความลำบาก เข้มงวดมากปี 2563 พอเราไปเห็น ทาง ยุโรปอิตาลีก็ตายกันเป็นเบื่อ อเมริกาก็ตายกันมากมายในช่วงที่ยังไม่มีวัคซีนปี 2563 ตายมากมาย เมืองไทยเราก็ใช้มาตรการเข้มงวด คุมอย่างเต็มที่ ทำให้ตลอดทั้งปี 2513 นั้นมี คนติดเชื้อเพียงแค่ 3,000 กว่าคนกัน คนตายไม่ถึง100 คน ทั้งปี นะ ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ที่เราสามารถควบคุมได้ แต่ว่าพอปีถัดมา 2564 ก็ บวกลบกลบหนี้ไปไม่รู้เท่าไหร่เลยไม่ต้องไปคิดตัวเลขเลยตอนนี้ คนตายมาเป็นจำนวนถึง5 ล้านกว่าคน นะ ในช่วงนั้นเราก็จะเห็นว่า โรคภัยไข้เจ็บมันมีความรุนแรงมากจริงๆเพราะฉะนั้นก็รักษาชีวิตไว้ก่อน แม้แต่ความเป็นอยู่อะไรต่างๆจะลำบากลำบนต่างๆแต่พอถึงจุดหนึ่ง ก็มีคนมาเรียกร้องว่า มัน โรคภัยไข้เจ็บช่างมัน แต่มันอดตายเนี่ยนะ ไม่กลัวแล้วโรคภัยไข้เจ็บออกมาหากินดีกว่า แต่ท้ายที่สุดถ้าเราประสบโรคภัยไข้เจ็บจริงๆเนี่ย ทรัพย์สินมันก็ไม่มีค่าหรอก นะเพียงแต่ว่าทำอย่างไรจะไม่ให้มันสุดโต่ง นะสุดโต่ง มหาเศรษฐีคนหนึ่งชาวโปรตุเกสในปี 2563 นั่นแหละ เสียชีวิตจากโควิด -19 นะมีเงินมหาศาลเลย เสียชีวิต ลูกสาวโพสต์ ลงโซเชียล บอกว่ามีเงินอยู่เต็มบ้านเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะหาของฟรีๆมาใช้ก็คือไม่มีอากาศมาหายใจ นะเงินทองช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญเนี่ย สุขภาพดีที่สุดครับ เป็นลาภที่ดีที่สุดเป็นลาภที่ประเสริฐที่สุด พราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าทินนปุปกะพราหมณ์ มีลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายคนนี้ ตอนหลังมาได้ชื่อว่า มัทธกุณฑลี พราหมณ์คนนี้เป็นคนขี้เหนียว นะเป็นคนขี้เหนียว จะทำเครื่องประดับให้ลูกชายก็ทำเอง นะทำต่างหูตุ้มหูเนี่ย ก็เลยลูกชายได้ชื่อว่ามัทธกุณฑลี อายุ16ลูกชายป่วย นะ เป็นวัณโรค เพราะป่วยนั้นถ้าจะไปหาหมอมาเยียวยารักษาก็กลัวจะเสียเงินเสียทอง ปรุงยาเอง ตัวเองไม่มีความรู้ทางวิชาการแพทย์ปรุงยา โรคก็ไม่สามารถที่จะ เยียวยารักษาได้ ท้ายที่สุดเมื่ออาการของลูกชายหนักไป หาหมอ นะหมอก็ไม่รับ นะ ท้ายที่สุดก็ ลูกชายก็ล่อแร่เกือบจะตายก็ กลัวอีกกลัวญาติพี่น้องมาเยี่ยมจะมาเห็นทรัพย์สมบัติก็ยกลูกชายออกมาที่ระเบียง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรวจดูสัตว์โลกก็เห็นอุปนิสัยของ หนุ่มคนนี้ว่า มีอุปนิสัยที่จะ โปรดได้พระองค์เสด็จไปโปรด มัทธกุณฑลีนั้น ร่างกาย คือวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ไม่สามารถที่จะยกมือยกไม้อะไรได้ พระพุทธเจ้าทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีเปล่งพุทธรัศมีให้เห็น มัทธกุณฑลีเพียงทำใจ ให้ถึงพระพุทธเจ้า นะก็คือพุทธานุสตินั่นแหละ การถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะพุทธังสรณังคัจฉามิ จิตดับไปเกิดเป็น เทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนตาพราหมณ์ที่พ่อเนี่ยก็ ลูกตายก็เสียอกเสียใจไปร้องห่มร้องไห้อยู่ในป่าช้า มัทธกุณฑลีเพื่อจะดัดนิสัยของพ่อ ก็ลงมาปรากฏกายให้เห็น ก็ร้องไห้อยู่ พราหมณ์ก็ร้องไห้ เทวบุตรก็ร้องไห้พราหมณ์ไปเห็นเทวบุตรซึ่งมีหน้าตาเหมือนลูกชายตัวเอง เกิดความรัก ก็พูดกับลูกเทพบุตรว่าเราร้องไห้เนี่ยเพราะลูกตาย ท่านร้องไห้เพราะอะไร เทพบุตรก็บอกว่า ข้าพเจ้านะมีรถอยู่คันหนึ่ง มันเป็นรถทอง แต่มันยังขาดล้อ พราหมณ์คนนี้ปกติเป็นคนขี้เหนียว นะแต่พอลูกเสียนั้นทรัพย์สินไม่มีค่าเลย ก็บอกว่าท่านอยากได้ ล้อรถแบบไหนอะใจปั้มนะ อยากจะให้ จะล้อเงินล้อทองล้อแก้วมณีอะไรเดี๋ยวทำไม่ได้หมดแหละ นะ คือเทวบุตรถาม ว่าจะทำให้ขนาดไหนต้องการแค่ไหนก็ทำไม่ได้แค่นั้นน่ะ นะใจปั้ม ไม่เสียดายเงินเสียดายทอง มัทธกุณฑลีก็บอกว่า ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันคู่กัน รถของเราเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อเนี่ย มันคงจะงดงามเหลือเกิน พราหมณ์ก็บอกว่าไอ้แกเนี่ยมันโง่ ใครมันจะเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ ถ้าคิดอย่างนี้มีแต่ตายกับตายแค่นั้นแหละ มัทธกุณลีก็เลยบอกว่า ระหว่างคนที่ ร้องไห้ถึงสิ่งที่เห็นเนี่ย กับคนที่ร้องไห้ถึงสิ่งที่ไม่เห็นเนี่ย ใครโง่กว่ากัน ใครงี่เง่ากว่ากัน เราเห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อยากจะได้เนี่ย กับท่าน ร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปแล้วเผาไปแล้วไม่เห็นอยู่เนี่ย ระหว่างเราสองคนใครโง่กัน พราหมณ์ได้คิด ได้คิด ก็เลยสอบถามถึงที่มาที่ไปว่าท่านเป็นใครก็เราก็บอกเป็นมัทธกุณลีลูกท่านแหละ แล้วไปเกิดที่ไหนไปเกิดดาวดึงส์เอ้าตลอดชีวิตไม่เคยทำบุญทำกุศลเนี่ยไปเกิดได้ไงอ่ะ ก็เล่าให้ฟังแค่ทำใจให้เลื่อมใสในพระเจ้าแค่นั้นเอง นะ เจริญพุทธานุสติแค่นั้นเองไปเกิดในสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นใจอยู่สำคัญ นะ ที่ยกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงความสำคัญ ของเรื่องสุขภาพ พราหมณ์คนนี้ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองท้ายที่สุด ทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มีค่า นะเพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆระวังรักษาสุขภาพเงินทองนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ประเสริฐที่สุดแต่ลาภที่ประเสริฐที่สุดก็คือ ความไม่มีโรคดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพอย่างดีเท่ากับเราสร้าง ลาภ ที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะครับวันนี้ขอถวายเป็นแค่นี้ครับ